คันว่าไปหั้นนะเนาะมื้อใดว่างเลย
ไปก็จะ เจ้า
บ่งโด
ก็ไป
โทรว่าให้ค่อยไปยามไปลิ่นน้ำค่อยก็ไป
พ่อใหญ่ คันพ่อใหญ่บ่ไปเดี๋ยวน้อยใจเลยบัดนี้
อืมค่อยสิ
โอ้ย
เจ้าบ่ต้องมาหาเพิ่นมีแต่
ไป
บ่คันเพิ่นบ่ไปน่ะข่อยก็รู้จักเลยว่ามักบ่หรือบ่มัก
เฮาไปหา
เออเออเออ
เนี่
เอาแล้
เอาเอา
ย
ว
เกรงใจหั้นนะ
เอาในหันเนาะ
อืม
เออ
อืม
อืม
ฮู้ตอนนี้แม่นบ่
เออรู้ตอนนี้แล้ว
ฮู้สิฮู้บัดนี้แล้วนี่อ่ะ
อืม
กี่เดี๋ยวเฮอเจ้ามา
แต่ตอนคันแม่นตอนอยู่ก็ยังให้นอนคนละหลังก็รู้จักไปหน่อยหนึ่งอะเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขามไปเล่นนำ เด้อครับโดยโดยมาโลดเด้อครับสิมาก็
เออ
เออ
ติดต่อหาบ่าวนอมเด้อสิพาไปเด้อ
ไปแล้วไปหาเจ้าแล้วคนบ่คนบ่นอนได้คนละหลังคือเจ้า
อืม
อ้าว
อยู่น้ำข่อยนะ
หลังเดียวกันแล้วเนาะ
ผมว่า
หลังเดียวกันหลังเดียวบัดสิย้านนะ
ยันวะ
ป๊าดโต
ข่อยบ่ได้ย้าน
ห่าน
คือว่าอันคืออันชาวพยางอัน
บ่ต้องแทรกแต่ผู้อื่นนะผู้อื่นน่ะบ่สิคือข่อยนี่
อืม
บ่
ผู้อื่นคือข่อยบ่
คนอย่างนี้แล้วเขาว่า
อืม
คนไทยบอกว่าให้ตู้หาผู้สาวให้เด้นายเด้ออยากเป็นเคยลาวเพิ่นว่า
บ่บ่นี่เอาเอาเอาชาวชันนี่ก็ได้
สาวซันบ่
อืม
อืม
เจ้าได้จ้ะ
บ่แล้วมากีดกับข่อยนี่ข่อยก็ป้าให้โลด
แล้วแต่ผู้หญิง
แล้วบ่ทันตกลงกับข่อยนะเดี๋ยวนี้นะชาวชันนั่น
เออ
แต่ข่อยอยากเมื่อชงแล้วย่านรถข่อยล้มเต็งเรา
อืม
สาวซันแสดงว่าตู้นี่เว่ายอกเจ้าเราไม่ได้มักเจ้าเด้อ
เออบ่มักก็แม่นเราบ่ได้มักเราเว้าอยู่ซื่อ
เพราะว่าเราว่ายอกเจ้า
แล้วข่อยเอาแล้วเราบ่เอา
อืม
ถ้าเจ้าจะเอาอะไรเรามาเอา
เราย้าน อืมเราย้าน
เจ้าต้องเล่นโตนำเด้อ
ย่านบ่
อืม
เอาเลยย่านยังเนาะย่านอะไรบ่พ่อใหญ่
ว่าเราว่าเมื่อกี้ว่าพ่อบ่าวไทยว่าให้พ่อบ่าวไทยเอาเลยเนาะ
บ่พ่อใหญ่ย่านอะไรบ่พ่อใหญ่
แสดงว่าเราหยอกเจ้า
ผมบ่ได้ย้าน
ฮั่น
บ่เจ้าสิเมื่อหรือบ่ลิ้นบ้านข่อยน่ะ
เมื่อลีแหละเมื่อใดเจ้าใช้เมื่อบอก
อืม
บนบ่
บอกข่อยเนี่ย
บ่
มาเล่นทีเด้อ
หามือคนใด
เล่นซื่อ
เอาหากจะไปคือกันแล้ว ไปหาเล่น
คันไปกะไปในมืออื่นนี่ก็บ่ได้คันบ่แม่น
อืม
มื้ออื่นนี่
มือใหม่
หาเลยวันชินก่อน
มื้ออื่นนี่ก็บ่ได้ข่อยก็สิมีทางไปสิไปนาแซงก่อนมื้ออื่น
มืออื่นนี่ไปไปวันฉินเด้ว่า อืมแน่มันวิทย์นะแช่งเจ้ามือใดเจ้าให้ข่อยไปแล้ว
อืม
โทรบอกให้เด้อ
โทรมาบอกข่อย
อืม
ข่อยจะไปบ่ยากดอกข่อยน่ะ
วันขานจะว่างบ่
ข่อยจะข่อยยัง
อังคารเลยจ้ะ
ฮะ
มามามาเดี๋ยวบ้านน้องสิพาไปจีบสาวลาวบ่อึด
อังคารเลย
ข่อยอยากเห็นเฮือนเจ้าอยู่แล้วข่อยน่ะข่อยบ่ทันได้เห็นเฮือนเจ้าจักเทื่อ
สาวลาวเด้อ แถวเมืองน้องเชโปนยิ่งหลายผู้สาวบ้านน้อมก็จะไปขึ้น
เออบ่เห็นแล้วไป
อืมข่อยอยากไป
ไปเชโปนอีกแล้ว
ถ้าบ่เห็นเดือนข่อยจะหน่อยเสียใจ
อีก อีกบ่ดนนี่วันที่สิบสี่
นั่น
อืม
สิบห้าบ้านน้องก็จะขึ้นเช
แหละจังหวะ
เออ
ข่อยจะเสียใจนะ
โปนอีกแล้วเด้อ
จะเยอะเอาไปเลยเพิ่นกิน
ถ้าอยากไปกับถ้าอยากมานำก็อยากไปนำก็มาเด้อ
มีเสียใจนะ
บ่ไปท่านจะยาว
บ่ชัด
บ่มีแหล้วตำหมักเพชรพักพายนี่ก็
ไปเลยก่อน
บ่
อืมตำบักหุ่งเนาะ
กินแล้วกันพอใจไป
เออเจ้าไปได้ก็กินนะกับผู้
อืม
คันบ่พอใจไผสิไป
สาวตำให้กิน
ไปแล้วค่อยบ่มาเดี๋ยวค่อยสิอยู่ในเฮือนเจ้า
แน่
ก็
เอาเร็ว
นี่เจ้าสิรับค่อยบ่
มาแห่งดีแล้วเนาะ
บ่มาบ่มาแล้วเพื่อนข่อยก็สองหลัง เจ้าไปนอน
เออ
อยู่หน้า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 ก็ได้
หลังหนึ่งบ่
พังเว้านี่คันค่อยไปอยู่หั่นน่ะเจ้าสิให้นอนบ่หนึงเนาะบ่ให้นอนในเฮือน
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืม
แต่เจ้ายังย่านข่อยนอนนำเจ้าว่าคันข่อยอยู่เจ้าให้นอนหลังนี้เจ้าไปนอนหลังนั้น
อ้าว
ยันเจ้าบ่พอใจอยากนอนน้ำ
อื ม
บ่
ว้าวไปแล้ว
ข่อยข่อยอยากให้นอนขอบเขต
เจ้าก็บ่พอข่อยเว้าเพื่อเจ้าบ่พอใจข่อย
อ
อ้าว
อันนี้ก็
บ่
ื
ฮะบัดนี้
ม
ยันเจ้าบ่พอใจอยากนอนในเฮือนหลังเดียวกันกับข่อยน่ะ
เอา ใจข่อยดูให้นอนนำกันเลยสิไปให้นอนบนอื่นบ่พี่บ้าได้
อ๋อ
นั่น
ตุ๊
คอยคอยไปบอกว่าคือเจ้าได้คอยไปแล้วคอยบ่นอนหลังหนึ่งน่ะคอยนอนในเฮือนหลังเจ้าพวกเดียวกันน่ะ
ข่อยเว้าเพื่อเจ้าเว้าว่านะ
อ
อ้าว
เจ้าย่านไปเว้าอยู่
ื ม
คนหนึ่งเพื่อคนหนึ่งคนหนึ่งเพื่อคนหนึ่ง
น้ำเจ้า บ่แล้วแต่คันอยู่นำลาวเรายังว่าแยกเด้
แล้วว่า ไปไปก็ไปเรา
อืม
ข่อยก็เว้าเพื่อเว้นย่านลาวบ่ไปเด้คันบ่แยกให้
อะเฮือนเราช่องหลังเราอะ
โอ้
เราให้
ลาวเราบ่ไปแหละ
หน้าเที่ยงนาเราก็จำเที่ยงนาก็บางใหญ่เด้อไปใหญ่
เออ
โอ้บุ
ป้าตัวเที่ยงนาเราจะจะทำเฮือนคอย
เพลงได้ไหมอ่ะ
เที่ยงนาชาวชันนั่นเอง
อ๋อ
มีเกยมีห้องน้ำ
ตู
โสสมตุ
ที่บ้า
มีน้องสระ
อ๋อ มีน้องอีก
คักเป็นอย่างดี
ไปเป็นบ้านกันดองแล้วยามนี้
มีครบหมด
อ๋อ มีขอบบทจะพอแล้วจึงชวนไปทงนาเนาะแต่อยากไปที่ทงนาไอ้สันนี่เนื้อน้อง
โอ้ ครบหมดเข้าไปแล้วตอนนั้นไปกับตุพาย
บ่
ออกได้ไม่ใช่สิมีค่ะโอ้ย
มีปลาเนาะมาจาก
บ่าวนอมรู้จักช่อง
คอยน่ะมีฮอดห้วยบ่ว่าห้องน้ำพุ่น
สาวสุกเซโปนบอ
ช่องหลังพุ่นห้วยช่องช่องห้วยพุ่น
บ่
สาวสุกรู้จักแต่ชาวหม่อมเด้อ
ฮะ
อัน
ชาวสุกเครื่องบ่ฮู้จักคนใดชาวสุกโอ้
บ่อีหลีได้เจ้าสิเว้าตัวข่อยได้เด้อข่อยสิไปยามเจ้าเด้อ
ฮู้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  ฮู้จักอยู่มันนั่นกับพ่ออยู่
เออ
ตัวข่อย
แม่นแหละ
ข่อยอยากไปยามเจ้าอยู่เฮือนเจ้า
ฮู้จักฮู้จัก คนชาวสุกคนงามนะคนขาวฮู้จักฮู้จักเห็นนาเขาอยู่มันนั่นเขามางานดองฮู้ฮู้เด้อ
เออ
เขาว่าน้องปลาเจ้าก็บักใหญ่แม่นดีบ่
ชาวสุก เออสิมาเล่นน้ำชาวสุกก็ได้เด้อคนเมืองนองเด้อสิ
น้ำมันบกแล้ว
ชาวสุก
บ่เลย
ดูดแล้ว
คนเป็น คนเมืองนองเด้อสิชาวสุกเนี่ย
เอาแล้วจะมาดูดไว้แท้
ไปดูดแล้ว ดูดแต่เกี่ยวเขาแล้ว
บ่แม่นคนเซโปนคนเมืองนอง
เฮ็ดจังซี่ซะเมื่อเมื่อข่อยสิไปเลยข่อยสิข่อยสิโทรให้บ่าวหนอมเอากุ้งขึ้นมาก้อยกินอยู่เฮือนเจ้า
อ๋อเอากุ้งขึ้นมา
เฮ็ดจังซั่นได้บ่บ่าวหนอม
ได้โว้จิลงช็อตกับไทยเด้
ฮะ
เอากงไป
คอยสั่งเขาก็ได้ขนาดจากมือว่าสิไปเนาะนัดกันเมื่อเช้านี่คอยก็เอาก้อยกุ้งบักหลายนะ
น้อง
แน่
อ่าเอ้า
จ้าฮะ
น้องเจ้า
กุ้งเต้น
บ่ใหญ่ๆ
น้องสทาก็ซื้อเอา
กุ้งทะเลปะ
กุ้งน้อย
อืมอืมอืม
หูจักเด้อหูจักเด้อหูจักอยู่มันนั่นก็เห็นอยู่ชาวสุกงาม
อ่าก็ซื้อเอาคันว่าไปหั้นนะเนาะมือได้ว่างเลย
ไปก็จะ เจ้าโทรว่า
บองโดพ่อใหญ่
ก็ไป
ให้ค่อยไปยามไปลิ้นนั้นค่อยก็ไป
คันพ่อใหญ่บ่ไปแล้วน้อยใจเลยบัดนี้
อืมค่อยสิ
โอ้ย
จะบ่ต้องมาหาเพิ่นมีแต่
ไป
บ่คันเพิ่นบ่ไปน่ะข่อยก็ฮู้จักเลยว่ามักบ่หรือบ่มัก
เฮาไปหา
เออเออเออ
เอา
น่
เอาเอา
บ่
แล้ว
า
จริงใจหั้นนะ
เอาเนื้อหันเนาะ
เออ
อืม
อื
ฮู้ตอนนี้แม่นบ่
ม
เออฮู้ตอนนี้แล้ว
ฮู้สิฮู้บัดนี้แหละบัดนี้อ่ะ
อื ม
มีแต่เฮือเจ้า
แต่ตอนคัน
เดี๋ยว
มาเลย
แม่นตอนอยู่ก็ยังให้นอนคนละหลังก็ฮู้จักไปหน่อยหนึ่งอะเด้
เดี๋ยวสิขามไปเล่นนำ เด้อครับโดยโดยมาโดยเด้อครับที่มา
เออ
เออ
ก็ติดต่อหาบ่าวนอมเด้อสิพาไปเด้อ
ไปแล้วไปหาเจ้าแล้วคนบ่คนบ่นอนได้คนละหลังคือเจ้า
อืม
อ้าว
อยู่น้ำข่อยแล้ว
หลังเดียวกันแล้ว
หลังเดียวกันหลังเดียวบ่สิย้านหยัง
ยันว่า
ป๊าดโต
ข้อยบ่ได้ย้าน
ห่าน
คือว่าอันคืออันชาวพยางอัน
บ่ต้องแทรกแต่ผู้อื่นนะผู้อื่นน่ะบ่สิคือข่อยนี่
อืม
บ่
ผู้อื่นคือข่อยบ่
คนอย่างนี้แล้วเขาว่า
อืม
ตู้พายนี่กับเจ้าเหี่ยวเนาะ
อย่าเอาพูดเด้อ
เจ้าเหี่ยวว่าให้ตู้พายนอนตาราง
อย่ามาแทรกแต่ผู้อื่นนะ
อ๋อให้นอนตาราง
นอนตารางทำบ่นอมดูหั่น
ชิด
คอยบ่นอนได้ตาราง
อืม
โอ้ยกันให้เมื่อดีกว่าได้ข่อยกันให้นอนตารางข่อยบ่ได้นอนเด้อคันรุ่นข่อยบ่คือสาวอันนั้นข่อยบอก
อ้าว ยังไม่ได้คิดเงินเลย
อืม
เจ้า
เงินครับ
คือเจ้าเหี่ยวบ่
เท่าไร
เด็ดสิ
อืมบ่ได้คือสาวนั่นสาวนั่นบ่ให้นอน
สาวพันธุ์
คนหนึ่งเท่าไร
ยังให้นอนตาราง
เอาสาวพันธุ์
ข่อยนี่บ่จ้องเวียนได้คันว่าให้นอนตารางข่อยให้เขาเมื่อโลด
สามพันก็ได้บ่
บ่
เออ
บ่
คนข้างแน่
สามสิบก็ได้สามสิบก็ได้
บ่เขาเอาเองทำคลิปน่ะ
โอ้ยดีใจเด้เจ้าเว้านี่
อืมบ่สิว่าไปให้นอนตารางโอ้ย คนทั้งคนสิไปให้นอนตาราง
ดีใจแม่นแล้วข่อยนี่
เอาเคิกขึ้นมานอนกอดอยู่เทิงเฮือนพี่ว่าดีกว่า
น่านเห็นบ่
คันนอนเฮือนหลังเดียวเจ้านอนบ่หลับดอกบ่คืน
เอาเร็ว
เป็นหยังสิบ่รับ
โยกมันก็มีเลยเนี่ยมันบ่พาหลับ
เออบ่รับก็บ่รับเรื่องอื่น
มีหยังพ่อใหญ่ คือเฮ็ดให้บ่หลับพ่อใหญ่
จักแล้วจักมันจักมันมันหยังแล้วจักมันแล้วอืม
มีเสียงดังอยู่บ่พ่อใหญ่
หนูไตบ่
อืม
เพื่อนข่อยบัดหนูหลายซ้ำบาด
อืม
โอ้โธ่
ฮ่า โอ้
อันนั้นแล้วมันจังสินอนบ่หลับน้ำหนูนั่นแหละ
พ่อ พ่อใหญ่ผัดแมวลายบาดนี่เฮ้ย
เออ ให้คักและอะโกแฮงอยากเห็นแต่หึง
อืม อืมเนื้อโพงพ่อใหญ่มันก็ลายหนึ่ง
อืม มันมือได้ไปแต่จักหนุบให้มันคำไว้เพิ่นเนาะครับ
เอาคือว่านั่นพ่อใหญ่
สาว
อืม
คือจะให้แต่คำไว้
เอามัน
สาวแปด
มันอยากเข้าอัน
เออเฮ้ยจะแฟน
อันน่ะ
บ่เฮ้ยชาวบ้านก็ได้
นี่ให้เจ้าสัน
มันจะเข้าอัน
สาวแปดเด้อ
ขอบใจเด้อ
มันจะเข้าบทมันหอมเลยเบาแหละ
อืม
เฮ้ยฉันบอก
อ๋อให้หลาย
พอชี้ให้มันคำนะไว้มันได้
เออก็จะให้
สาวแปด
ขอบใจขอบใจ
ยินบ่ชัด
ฮะ
ไอ้แมนความเจ้าเอ้ย
มันจะเข้าบทมันหอมแล้วว่ามันจะให้มันเข้าคำไว้
ฮะ อยู่อยู่แมนความเจ้าเอ้ย
เจ็ดบาทนี่แม่นเขากวบเจ้าบาทนี่จังเด้บาทนี่
แมนความหยังเด้บัดนี้
เคยเว้าบ่
เจ้าว่าหยังกินนี่เขาบ่ได้ฟัง
เอาไปสิ
บ่พ่อใหญ่ เอาหลายหยกเลยบ่พ่อใหญ่คือว่าสิบ่ได้นอนเลยนี่
โยก
เจ้าอีตนแล้วนั่นเด้เจ้าก็ได้พ่อใหญ่
เจ้าเ
อี
ข่อย
จ้าจะ
ตนเอ้ยฉัน
บ่ได้
เจ้า
น่ะได้
คอย
ข่อย
รับได้
ว่าคอยว่าเบิ่งชาวซันหันหน้าแดงโหนๆเขาว่ายัน
บ่ให้เล่าอีต้นดอก
เออ
พ่อใหญ่เนี่ยนายฉีด
ข่อยบ่ได้ให้เล่าอีต้นข่อยญาติอันเล่านี่ยัดใส่สโลมผู้ตื่นมามื้อเช้า
เออ ป๊อพ่อใหญ่บ่เคยใช้ชะโลมก็สิใช้บาทนี่ก็ยังรถล่มเมื่อกี้นี่ยังบ่ใช้ฮอดชะโลม
เจ้าชูเฮ็ดคือชาวบ้านโนนสิทันเลยเด้อ
นั่น
เฮ็ดหมดอะบ่ต้องแทกใส่เขานะ
มาเด้อตู้เอ้ยมื้อ มื้อนี้ข้อยสิออกไปลัดเจ้าอยู่หลักแปด
บ่ต้องมาวัดคอยใช้ผู้อื่นมาเด้อ
เออ ข่อยบ่วัดคันข่อยสิมาแล้วข่อยคือมามานี่คันบ่มา
บัดไปแล้วรถ
ป๊อ
แล้วคือบ่มา
อืมกับข้าวเวี
แล้วบ่
ข่อยบ่แม่น
ยกทางเนาะ
เคยตัว
สาวอันนั้น คนละ
พ่อใหญ่
เออใครอยู่
สาวกับข่อยนั่น
พ่อใหญ่
ชิดชาวอนันต์บ่ได้ชาวไผ
หืม
เออ
มาขวดนี่เขามาได้มันสิมากอีกเนาะ
ว่าซั่น
จักแหละมากเลยได้หายังบ่ชุก
มากแล้วบ่
มากแล้ว
ว้าว
มันกำลังดอก
บ่โทษไปเบิ่งนู้นทำนั่นเลยได้
สำนักเบิ่งดูมาดอก
ทำทำนั้นมาขามบ่เลยได้
ฮะ
เออจังนั้นมันจุก
มากเลย
อืม
เออมากแล้วว่ะ
มากเลยได้มากลุกขนาดไหนฮะ
อืม
อืม
สำเนียงมะขามแบบพ่อใหญ่เว้าแหล้วเนาะ
พี่กายนี่ก็พอได้เจ้าแล้วมา กินมันจังเบิดฉันบ่เบิดแล้วมันมันไผบ่มีไผกิน
อืม
ลังดอกเฮ้ย
แน่
บ้าน
กำลังดอกเลยวันนี้
บ้านพุทธาดมาที่นึงเขามาเอา
อืม
เพิ่นจะไปช่วยบ่มื้อนั้นน่ะ
ไปแต่เช้าบ่หรือสวยจัง
ไปใช้ไปหาเจ้านะ
อืม
ลูกไปก็สิค้าหยังก็ไปแต่เช้าเลยเนาะ
โอ้โห
ไปกินข้าวอยู่พุ่นเลยเนาะ
เอาที่เช้าแล้ววะ
กินของไปกินข้าวพูด
ก้อยกุ้งเนาะ
เข้าค่อยกับ
กินข้าวเที่ยงวะอยู่พนพยายามว่าไปกินข้าวเช้า
ค่อยเขาเข้าค่อยคือชิบหนึ่ง
ป้อ
จงท้องใหญ่ๆไปใช่เจ้า
แวบๆแล้วว่าพ่อใหญ่
เพิ่มหรอ
ตรงช่องแวบๆไปกินปุ้งอยู่พุ่นเนาะ
ขอตู้ก้อน
เห็นบ่อันชันนั้น
สู้ไว
ความเขาเฮ็ดพะโลค่อยกัน
ผู้สาว
เออ อันชาวบ้านนั้นน้องแคนน่ะเนี่ย
นี่ครับ
เออ เขาเฮ็ดอะไรพ่อใหญ่นะ
โอ้ตู้ก้อน
นี่นะนี่
ตอนนี้
เออ
ไปเฮือนตู้ก้อนละถือ
เซ็ตคือมียางติดรถบัด
เรือจักดอก
ถือเอายางตีนรถนี่พร้อมเลยหัดท้องเมียน
ตู้ก้อนเรือจักดอก
เอ
สาวคือโต
มันกิน
อ
ใหญ่แท้ครับ
กินหลายๆเขาชนะ
เออผู้ใดเว้าน่ะพ่อใหญ่
โอ้ค่อยว่า เอาเขาแล้วอ่ะ
เออ
สวัสดีครับ
นี่นั่นไดี
สบายด สบายดี
อืม
พ่อใหญ่เขาถามเจ้าเจ้าพยานว่าสาวสันคือตัวใหญ่แท้
ก็อยากให้ใหญ่กว่านี้
ปอตัวนี้ได้ใหญ่กว่านี้บ่พ่อใหญ่
ให้ใหญ่กว่านี้
โอ้
บ่
ก็อยากอุ้มคือกันกับอุ้มไหเหล่านี่
ปอโต
อืม
โอมบ่หอบได้พ่อใหญ่
ผมไม่ได้ว่าฉันนี่นะเขายังกอดหุ่มอยู่แล้ว
อื
บ่ห่มดอก
ม
เขาอยากให้มันปานนี้นะกอด
โอ้
กลัวบ่ห่ม
ชัดๆนี่
มือพ่อใหญ่ยาวได้มือพ่อใหญ่ได้หุ่มอยู่ดอกบ่เชื่อลองกอดเบิ่ง
ดอก โดยสบายดี
เบิ้งจัดเบิ้งสิกอดเอาแล้วก่อนลองเบิ้งเนาะมัน
อ่าน
เออ
สิหุ่
เออ
มันห่มหรือ
มหรือบ่
หุ่มบ่หรือบ่หุ่ม
บ่ห่ม
ลองเบิ่งสิชื่อบ่แม่นสิเฮ็ดไปอย่างเนาะคน
เออ
บ่บ่
ก็เต็มอยู่ในนี่มามามา
บ่ห่มบ่
อ่า
บ่บ่บ่จัดบ่บ่โอ้ยแล้วบัดนี้ยับมาก็บ่ยับ
เออ ปอบ่หุ่มว่าเด้อ เนาะพ่อใหญ่
ลองเบิ่งมันสิห่มหรือบ่ห่มเนาะ
พ่อใหญ่ว่าหุ่มพุ่นน่ะว่าบ่หุ่มบ่หุ่มก็ลองให้กอดเบิ่งหน่อยเนาะพ่อใหญ่
นั่นแหละจ้ะบ่
เออ
ป่า
บ่ค่อยสิถามเราบ่ชัน
เออ
ฮะ
หุ้มบ่ค่อยกอดเจ้านี่หรือบ่บ่หุ้ม
หุ่มบ่
บ่
สี
ฮั่น
บ่หุ้มเบิ่งจังว่า
บ่ปานเกียด สีบ่ปานเกียดเสียนาง
เบิ่งเนาะ โอ้ย
นั่น
สีบ่
อือ
ย่านเนาะพ่อใหญ่สุธาเนาะย่านเห็นบ่เจ้าเออ
ปานเกียด ง่อยคอนบอกครับ
ค่อยกอดละล่านี่นะกอดละล่านี่คันมันบ่หุ้มค่อยให้เจ้าล้านหนึ่ง
ประตู ประตู
นั่น
ประตู
ฮะ
โพสเอฟซีว่าเจ้าสิบ่ปานเขียดง่อยคอนบ่
อ๋อเขียนก่อนก่อน
เขียดตะปาดง่อยคอนบ่ว่า
เอออยากว่าพูดแล้ว
อย่าว่าพุ่นแหละ
อืม เดี๋ยวว่าเขตจะบานห้อยน้อยของแท้หรอ
เออเขียนแต่ปาดง่อยคอนก็มีแล้วบัดนี้
จะง่อย ง่อยคอดจะง่อยพังแล้วเนาะ
อืม
ถ้ากอดรอบ กอดให้เบิ่งดูครับ
เอ้ามีคนจะให้กอดให้เบิ่งอีกพ่อใหญ่วันนี้
ถ้ากอดหอบกอดให้เบิ่งดูครับ
อ๋อ
ฮะงานเข้า
ผู้เชียร์กันเนาะอยากให้กอดให้เบิ่งอีกเอาพ่อใหญ่กอดเลยพ่อใหญ่
เจ้าบ่ให้กอดนะดิกังเวน
อัน
เอาเลยเอา
ให้ลูกพี่โอนเงินมา ให้นางฉันจะคอยเราว่าจะให้คอยกอด
ให้โอนเงินมาจึงกอด สาวฉันจึงให้กอด
เออให้โอนเงินก่อนว่ะ
อืม โอนเงินมาบ่หลายก็ช่องพันเบิ่นว่าช่องพัน
กอดให้เบิ่งมาสองพัน
เออเพิ่นเราสิให้กอดเบิ่งโลดให้เบิ่งโลดเดี๋ยวนี้นั่น
ป
สองพันบาทเดี๋ยวบ่
ช่องพัน
อ
พ่อใหญ่
สองพันบาท
โอ้
เออ
เอามาโลดเราอ่ะ
ของกอดให้เห็นความมันโลกมาประเทศเนาะ
เออ อืม
ให้เห็นเบิดสองพันบาทหิบกันหิบเงินมาก็ได้สองพันบาทมาให้เราคอยสิกอดให้แล้วให้เบิ่งเห็นกับตาโลด
แม่นว่าพ่อใหญ่
อืม
อันนี้น่ะ
เงินให้ไปให้เจ้าสันบ่
ฮะ
เงินสองพันให้ไป
ให้ชัดๆแล้วคอย
อ๋อเจ้าเป็นผู้กอดที่ชื่อ
อืม
แต่เงินให้เจ้าสัน
เออ
คอยสิให้ต่างหากอีกสองพันอีกถึงเงินเขาเงินเขาเป็นสี่พันอืม
เจ้าสันเจ้าจะเอาบ่ สองพันแล้วเจ้าให้กอดบ่
ปอตัวสี่พัน
คอยสิจ้างกอด
ฮะ
ปอเจ้าจางก่อน
เขานั้นจ้างเบิ่ง
เออ
คอยนั้นจ้างกอด
สวัสดีครับผมโดย
เออครับ
เอาบ่ชันเอาบ่ชันน่ะนะบ่ชันฮะ
สบายดี
ไม่ลึกเลยมันยาวเลย
ได้บ่ เขานั้นจ้างเบิ่ง
เออ
สอง
เออ
คอยให้จ้างกอด
พัน
เออ
คอยนั้นจ้างกอดสองพันเอาบ่ชัน
อ๋อ
บ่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 อยากได้
ฮะ
บ่อยากได้
ให้เขาโอนมาได้นี่นะเงินนั่นโอนเข้าบัญชีเบาแหล่นี่โลด
เสียไว้ก่อนเลย
เอา
เออ
ครับ
บ่เอาบ่คอยน่ะให้ได้นี่คอยนั่นบ่ได้โอน
อืม
ที่ขึ้นมาเอาให้เจ้าโลดสองพันค่า
จ้างกอดสองพันไม่กอดสองพันบาทได้
จ้างจ้างจ้าง จ้างกอดเจ้านั่น
เออ
สองพันบาทบ่แม่นสองพันกีบเนาะตู้
สองพันบาทแล้ว
อืม
เออสองพันกีบโทมันก็ลบแล้ว
เออ
พอจะขึ้นเอาลงมาให้เจ้าโลดสองพันบาทค่าค่าคอยของกอดเจ้านั่น
อื
ไม่ใช่
ม
จ้างกอด
กอดดนบ่หรือกอดแป๊บเดียว
โย
ฮะ
ก็เหิงเติมชมสองพันนั่นเลยเนาะ
โย
อื
กอดดนกอดแล้วบ่ให้กอด
ล้านกว่าแล้ว
ม
ดอกก็กอดปุ๊บแล้วก็เอาเลิกใครแน่
ถึงกอดแล้วหามัน หามันหืนแห้งกระดมดมเธอแก้มผมแล้ว
อ๋อโตเลยถึงเตอร์ถึงเหนือก
โอ้
ได้บ่
เงิน
มาเลยเนาะ
ชันได้บ่
กำไรเลยเนาะ
ได้ละได้แล้วสิขึ้นไปเอา
อืมกำไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ม
ว้าเนาะ
อยู่ที่ไหนครับผมอยู่สวรรค์เด้ออยู่หมอยู่เชโน
ยังว่าบ่ได้
เส้น
พ่อใหญ่ขั้นแขวแล้วบัดนี้ FC เอ้ย
เส้นไว้ตู้กอดอ้าว
ไปได้ไปได้เช้าชันนี่
เขาให้เส้นไว้
โอ้ย
มันบ่จะ
เขาให้กอดก้อนเส้นไว้
บ่ได้ บ่ได้ให้เซ็นเวียดอีก
อืมห่าน
เขาให้เส้นไว้
ย่านแล้วสิจ่าย
เช่นไว้
เออ
อืม
โอ้มันก็บ่ได้แล้วเนาะชันเนาะ
เส้นแล้วก็ไม้กอดแล้วเนาะ
โอนมาเข้าบัญชีบ่แล้วแลเดี๋ยวนี้
เอซี่ก็ย่านแล้ว ให้เซ็น
เออ
เขาสิกอดให้เบิ่งโลดเขาสิเอาให้นี่นี่ข่อยน่ะ
เวียด
อืมถึงกอดถึงหอมแก้มบ่พ่อใหญ่
โอ้เบิดแล้ว
เนาะ
ยังว่าเนี่ยแต่กันเอฟซียังเซ็นไว้
เส้นไว้
ข่อยบ่เฮ็ดหยังโลกฉันกอดซื่อๆเนาะฉันเนาะได้บ่
หน้าขาวเป็นเวินเพิ่นว่าได้
2,000 ได้บ่ อืม
ยิ้มหวานมีเสน่ห์
อืม
เป็น
อืม
โอ้เบิดอยู่นี่แล้ว
ตาฮักแท้
คนน่ะ
อืม
แฟนผู้ใดเนาะคนงามเอ้ย โอ้ยว่าคักเลยแฟนผู้ใดเนาะคนงามเอ้ยว่า
โอ้เห็นบ่ แฟนผู้ใดได้ว่าคนงาม
จะยิงหัวเขาด้วย
โอ้นั่งใกล้ไผกับแฟนผู้นั้นแหล้วเนาะเออ
อ๋อนั่งไกลผู้ใดกับแฟนผู้นั้นแล้ว
เออ
เป็นแผ่นตู้ก้อนใครเลยเนาะ
เออ
เออ
อืมโอ้ย
เป็นเลยเป็นเลย
ว่าว่าคักเลยคนงามเอ้ย
ขอกอดชื่อๆในสองพันผู้อยากเบิ่ง
ยังหัว
โอ้ FC
ก็สอง
อ่านคอม
เฮาคนนี้ว่ามวนนะ
พันยังบ่ได้นี่
เออ
FC เนี่ยเฮาเคยถ่ายทอดสดอยู่เมืองนอง จีบสาวผู้ไทยมีแต่เอ้ยเอ้ยไปเลยนะ
อืม
FC คนนี้แหละเนี่ย
เจ้าเอาบังรู้ฉันหลายปานใดจังสิให้กอด
อ๋อ
อยู่ประเทศลาวบอครับแมนแมน
กอดค่อยกอดได้นะ ค่อยกอดนี่ค่อยขอให้เจ้าสองพัน
แมนอยู่ประเทศลาวเด้ออ
เออ
ผู้เบิ่งนั้นสองพันเป็นสี่พันแล้ว
ยู่ อยู่สวรรค์เขตเด้
ได้ในใด
เออ
อแต่บ่ได้อยู่เมืองนองเด้อ
เขายังว่า
เขาให้เซ็นจำพ่อใหญ่เลย
เขาให้เซ็นเรียนเจ้าก็บ่ได้คือเก่า
เออ
จะมาช่างเว้าแถบ่เตือรู้บ่น้อม
แล้ว
ฮะ
บ่เซ็นบ่ได้
เขาบอกว่าเซ็นเวียน
จักแล้ว เขาว่าเซ็นไว้กอดก่อน
บ่แม่น บ่แม่นของเซ็นอันนี้นั่น
บ่แม่นแนวเซ็นใด
กอดก่อนเขาว่าเซ็นไว้
บ่แม่นของเซ็นเราอ่ะ
มวยเนาะเซ็นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออบ่แม่นแนวเซ็นใด
เซ็นไว้บ่ได้แล้วอ่ะ
บ่ได้บ่ได้
จ้างเบิ่ง
เซ็น
บ่ได้
ได้เออ
เซ็นเขาว่าบ่เซ็นเด้อเขาบ่กอดกันบ่ได้เงินสด
โอนเข้ามาบัญชีบ่แลนี่โลดดินี่
สิกอดให้เบิ่งแล้วเนาะ
อืมสิกอดให้เบิ่งโลดดินี่ก้อยก็สิมาให้โลดนี่2,000 นั่น
กอดกลางแจ้งแล้วเนาะ
อืม
อืมคอยกอดนั้น
การสอบอะไรกันสิ
คนก็จะให้เงินก่อน
อันพันหนึ่งน่ะขอขอกอดพันหนึ่งน่ะขอขอหอมแก้ม
สวัสดีครับคุณ เนี่ย สุด
เป็น
เอ
ที่รัก
สองพันคอยน่ะ
อ
FC ที่
ไหนเบาแหละ
พันหนึ่งขอกอดพันหนึ่งหอมแก้มเนาะ
เออหอมแก้มพันหนึ่ง
พอดีเป็นสองพันเลยเนาะพ่อใหญ่
ได้สอง อืม
จองผันหาหยาได้
โอ้จะมางูเทเดฉันเลยเจ้าก็ดีเนาะเป็นเป็นผู้หญิงเห็นอย่างดีเป็นหยังบ่ให้คอยเป็น
ฮะ เงินสองพันนั่งอยู่ซื่อๆเนาะได้เงินเนาะ
อืม คอยชินอนให้เขากอดเบิดมือสองพันน่ะไหนสิกอดเก่งไปไหน
โอ้
บ่แม่นเจ้าโง่
หืม
เอาก้อนที่ชื่อไม่ได้เห็นอย่างเนาะ
มันบ่แม่นงูเนาะ เงินก่อนสิได้สองพันหลายเติบได้เนาะเฮิงเติบ
ก้อนที่ชื่อไม่
บ่ได้
ได้จังไดเจ้าสิ
ได้เห็นอย่างไม่ได้เสียหาย
ข่อยบ่อยากให้ได้ซะ
ขายหยัง ให้เขากอดซื่อๆเงินสองพัน
อย่ากอดกันเถอะครับ
อันผู้เบิ่งซื่อๆหัน
เออห้ามเขาบ่ได้ก่อน
อาย อายคน
ฮะ
อายคนเขาว่า
เด้อครับ อายก็ว่า
ฮะ
อย่ากอดเถอะอายคนเขาว่า
แน่
มัน
แล้วซาบายบ่ได้บ่ได้
อาย FC ก็ยังอายเนาะ FC ก็ยังอายเนาะ
ก่อนจะถึงพูดในช่องคน
เขามาให้กอดอายคนเขาว่า
พังว่านี่สิให้คอยกอดผู้เดียวเนาะบ่ให้ไปเบิ่งเนาะ
อืม อืม
กอดผู้เดียวบ่ให้คนเห็น
ไปชั้นไปขึ้นไปกอดไปกอดไปเทิงจังหน่อยเชียน2,000ข่อย
บ่เทวดามื่นตาตัวนี้
สบายดีสบายดี
เอา
ตากรรมเทวดารับตา
อยู่บ่เบียงเนี่ย ขอยเชียวขอยเชียวพวกพวกเมียนดอกบ่ให้
บ่กวบก็เห็น
บ่ให้เจ้า
เออผมกบมาซะ
เทวดามื่นตาเลย
บ่เห็นใน
พ่อใหญ่
แมลงกูเทวดารับตาจังมาก็
ผม ผมอัตตาเมียนแล้วก็แล้วแหละเว้า
พ่อใหญ่ผมกบไว้คือผู้สาวเมืองนองกันบ่
เออ
ผมกดไว้แล้วป้าถึกใจบาแล
คอยกลัวผู้ชาวบางน้อง
เออถึงใจ
แล้ว
อยู่เฮือนนั้น
บ่แหล่แล้วจะเอาผมกว่าไป
ถึกใจบาแลแล้วผมกบไว้
อืม
เออ
ผมคอยกลัวเมียนอันนี้อยู่ได้
ถึกใจบาแลแล้ว
เออ
เฮือนนั้น
บ่สบายสิคะ
หมออันนั้นน่ะหมออันคำมันน่ะไผประเชน
อืมฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
คนเต็มอยู่นั้นยังบ่เห็นครับ
เทวดาเห็น
ยำหนาว
เออยาม
เทวดา
ยำหอน
บ่บ่เห็นดอก
หนาวอ่ะ พอดีเลยยามหนาว
ยำหนาว
เว้าซื่อๆ
นั่น
กอดโลดนา
ไปโทรมาพ่อใหญ่บัดนี้
กอดโลด
อืม
นาครับหืมมันว่าให้กอดโลดนะเมื่อกี้นี่ว่าอาย
เอาเคยเว้า
ฮัลโหล
เคยเว้า
ไหน
กอดชาวบ้านชนะครับหืมให้กอดชาวบ้านเลยนะ
ฮะ อยู่ในเฮือนนี่แหละ เอ้าเขามาลงชิป
ครับครับ
มาลงชิปได้ มีเวียกบ่พอต้องเว้าเด้อ
เงียบได้วันนี้
เขาโทรมาแต่แข่งขมวนพุ่น
อืม
เมืองมหาชัย
เงียบได้วันนี้
ลูกพี่คอยดอกนี่
อืมเอาพี่
เขาถามว่ามีคนหลายบนหันมีแล้ว
บ่ ไม่ได้ก็ให้พญายไปพุ่นนะ
เอาระวังนะ
ถึงวันยัง
ระวัง
คอยนำบ่ว่างมานี่กับบ่อื่นนั่น
มือบ่พญาย
มื้อฮื้อนั่นแม่นว่าง
แต่คนก็มาว่างวิ่งเขาจะไปนะเซ
มือใดมือใดเจ้าว่างเจ้าจังโทรมาค่อย
ไปในใดให้คันไปนะไปให้หยังไปลิ้นนี่บ่หรือไปเวียก
จักลำเราแล้ว
ไปเบิ่งเขา
บ่พ่อใหญ่ก็ว่าให้พ่อใหญ่ไปพุ่นนะไปเวียกหยัง
ไปหยัง
เอา
ไปลิ้นนี่บ่
ไปลิ้นไปกินก้อยกุ้ง
แม่เลยนี่
อ๋อนึกว่าไปเวียกเด้อ
เดี๋ยวว่าไปเอาเจ้าใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวว่าไปเอาเจ้าเห็นเมียคนเราดีใจอยู่นี่เจ้าให้ค่อยไปนะ
ถ้าเป็นคอย กอดแต่ดนแล้วครับอืม
อืม
เจ้าหันบอกหากกอดพ่อใหญ่เขาว่าถ้าเป็นคอยนางไก่ปานนั้นก็กอดแต่ดนแล้วเขาว่า
นั่นคือว่าจะกอดกันเนาะโอ
พ่อใหญ่ยังยัง้ใจบ่ถึงลอยเขาว่านี่
เตอ
พังทุฉันเขาว่ากับข่อยเขาท่า
เขานินทาเจ้า
อดเอาด้วยฉันเอาแล้ว
เอาบ่
เออเออ
เนาะ อดเอาฉันมามามา
FC ว่าบ่ห้ามกอด
เออ
เอาแล้วเจ้ากระชูอะไรกระเรียกกระดออะไรพังดูเขาท่ามาใช่ข่อยมันเป็น
เจ้าบ่ห้ามกอด
บ่
ใกล้เมืองไทยมามา
แล้ว
เออ
บ่
ฉันมา
เออเออ
บ่
ยังมาโอ้ยบ่ได้ชาวชันนี่ชาวชันใจบ่ถึงร้อยเนาะ
เออกอดแล้วนะไอ้ฉัด เนาะ
แมน
ก็ชื่อๆสิเจ็บเพียงสิเจ็บสิปวดมามาค่อย
บ่
เออ
นะชาวชันนี่บ่ได้ดอกนี่ตายตายตายอืมโอ้ย
เหมาะพ่อใหญ่
FC อยากเบิ่งนั่นน่ะกอดเลยกอดเลย
เอ้ยเอ้ยฉันมอยกอดให้เอ้ยฉันกอดเจ้าเป็นยังไงเนาะ
เออฉันกอดคอยดู
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
คอยที่บ่ให้จะดอกอ่ะจับจับกอดกอด
พ่อใหญ่
เห็นบ่หัน
พ่อใหญ่
โอ้ฮะ
FC ว่ากอดเลยกอดเลย
เออ
ผู้ชาวว่าให้
อืม
ให้เรากอดค่อยก็เราก็บ่กอดค่อยจะกอดก็บ่กอด
กอด
อื
เป็นในวันนี้นะเป็นใน
ม
จังว่าเด้อ
มันสิเอากันได้บ่นั่นนี่นะ
โอ้
อืมเนาะ
คนก่อน
ปกติ
เอา
สิเอากันก็ให้มันใจกอดได้
กิน
โอ
บายได้หยัง้กันซะก่อนเนาะ
เอาก็ท่านได้ฮอดยามเอาฮอดยามเอาตีจังกอดบ่
เป็นเนื้อมาเป็นใหม่
อ้
แม่นสิกอดได้
เป็นใบขับขี่
าว
กอดเอาเนาะ
เอ
โอ้บ่เคยกินเด้อ
สมมุติเชื่อ
อ
เนื้อ
เจ้า
บ่
หมาบ่เคยกินเด้อ
นี่เจ้าบ่ชบเบิ่งซะก่อนเจ้าสินุ่งไปมาชบอยู่เฮือนหามันบ่หลมเจ้าเจ้าสิ
บ่ต้องสมุด เออจะเว้าก่อน
บ่เคยกินเด้อ
ไปส่งเขาได้บ่
อันเสื้อข่อยสิเว้าคัดเสื้อโตข่อยมัก
มันมีเบอร์
ข่อยก็ซบเบิ่งข่อยเบิ่งเบอร์มาเท่านี้พอดีข่อยข่อยก็เอา เจ้าคือกันคันข่อยมักคันมือใดข่อยมักข่อยเอาเจ้ามือนั่นคันมือข่อยบ่มักข่อยก็บ่เอา
อืม
มื้อนี้บ่มักแน่นอนมื้อนี้นะ
มือใดข่อยรับปากว่าเอาได้ข่อยก็เอา
เออเฉพาะเจ้าจังว่าฟังเจ้าก่อน
อืม
เออ
ฟังเจ้าก่อนนี่แหละ
หืม
เสื้อก็คือกันตัวใดข่อยมักข่อยเอาได้ตัวข่อยบ่มัก
ฟังว่านี่
อิจฉาตู
ก้าวบ่ได้
ลองไปเบิ่งเถอะนาข่อยยังบ่มักไปเบิ่งอีกข่อยมักข่อยเอา
ก่อนได้ดิ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
อื
เขาอิจฉาเจ้าแล้ว
ม นั่น
อิจฉาตูก่อนแล้ว
เอาเลยมีคนอิจฉาอีกพ่อใหญ่
อันนี้
อิจฉาอีกแล้วเจ้า
อันนี้อันนี้บ่แม่นมาหมักมาหักมาจากได้จากดีกันดอกยามมาพะโลเขายังว่ามาพะโล
เอาแล้ว
ฮะ
แม่นบ่หรือผิดข่อยบอกนี่
มาพะโลจังได
มาพะโลแล้วนี่
อ้าวบ่โลหยัง
อ้าวพะโลยังเจ้าจังเนาะ
พะโลว่าบ่อยากมักข่อยนั่นแหล้ว
เอา
พะโลข่อยนั่นแหล้ว
ก็ท่านได้ฮอดยามเอาเนาะ
บ่ผู้มัก ฮอดยามใดก็สิเอาเนาะอายุเจ้าก็ชาติ 50ข่อยก็ชาติ50
ขยับ ขยับเข้าขยับเข้าเนาะ
เออมันยำเข้ายำเข้า
เอายามเขาก็พาไว้ซะท่านได้ฮอดมือฮอดยามมัน
ถ้าบอกกอดหอมแก้มให้เบิ่งแน่
อืม
ก็ตายไปเป็นผีแล้วมันเอากันบ่ได้ไดมันบ่คือ
ครับ
อืม
คนเอาคนได
เขาให้กอดหอมแก้มบนไหนประตู
ฮะ
ปอให้กอดพี่ลึกบัดนี้หอมแก้มเลย
เฮ็ดอะไรบัดนี้
มายับ
บัดนี้
ให้กอดหอมแก้มเองบัดนี้
มาแค่ เอานะหอมแก้มให้เขาเบิ่งนี่
อู้สาวสัน
ปอหอม
นะมามา
นี่ก็ได้
แก้ม
มามามาโอ้ยบ่ได้ดอกบ่ดอมเว้ย
บ่ได้บ่ได้
เราบ่ให้ข่อยหอมแก้มนะมา
FC บ่เห็นดอกแบบนี้ฮะ
ให้เอ็นพีเบิ่งนี่นะมาฉันมามา
เออเฮ็ดเอ็มพีเนาะ
FC บ่ได้ FC
อย่ามาชาติเว้ายากกว่าชาดิคันเว้ายากกว่านี้ไปเป็นเมียมันก็สิเป็นกันได้บ่กันก็คืนยับมายับมาว่าฉัน
ไอ้ยังเบิ่งแล้วว่ะ FC บ่เห็นดอก ยังยับออกติ
เออ
เพิ่นให้ยับออก
โอ้ยกันเป็นเมียน่ะย้อนเจ้าหัดจิยับหนีข่อยนั่น
นั่น
อ๋อก็ลองมึงซะก่อนกว่าเฮ้ยมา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 จับมามา
เออให้เป็นเมียซะก่อนบ่ตอนนี้ยังบ่
มื้อนี้คัก
บ่ได้ดอก
เป็นเมียบ่ได้
คักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
อ่
แล้วไป
ถ้ามื้อได้เป็นเมียหันก็ย่านเจ้าหันยับหนีน่ะ
า อ่า
อ๋อโธ่
เจ้าชิเต้
อย่าลงเฮือนหนีข่อยอีกแต่ละมื้อนะ
ข่อยบ่หนีไปใช้แล้วก็ได้เมียเลยข่อยบ่เคยไป
อืม
หนีจากเมียได
อืม
อืม
เต็ม
นายเชอ
อืมมันบ่มีประวัติดอกมีหนีจากเมียมีแต่เมียหนีจากข่อย
บ่ได้ข่อยแบบบ่คือหมู่ได้
เออ
ผมมาออกโอ้นาย
โอ้ย
ข่อยสู้ตายได้ข่อย
เชรีใช่ป่ะ
นั่นแหละข่อยจังว่าจะให้เจ้าลองมันซะก่อน
นายเชรี
เอาฮอดมือก็มันก็บ่
โอ้ยอ่านบ่เป็นเด้อ
จักมื้อใดมันจึงฮอด
สบายดีสบายดี ตามใจ FC เลยครับ
มื้อนั่นแหละ
จัดไป
ในได้ก็แนวแล้วมื้อมื้อข่อยไปหาเราน่ะ
เห็นอะไร
อืม
เขาสิเขานอนอยู่ในช่วงเขาสิบ่มา
ว้
นอนในช่วง
นอนในชมนะ
าว
เรานั่น
ผู้ชายไปไปบนอื่นเจ้าจะนอนผู้เดียวหรือเปล่า
เราสิไปนอนอยู่ไสก็ตามเรามื้อนั้นน่ะ
ประชาชนบ่อยู่จะไปนอนนำไผ
ฮะ
ประชาชนบ่อยู่เลยจ้ะ
นอนอยู่หั่นแหละจุดเท้าเราอยู่พุ่นแหล้ว
ปอด
อืม
นอนถ่าเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นอนทอ
นอนทาอย่างเดียว.